วัสดุดูดซับแรงกระแทกของเราเนี่ยค่ะดูดซับพลังงานได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดต้นทุนค่อนข้างต่ำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสิริแก้วประดิษฐ์ค่ะเอ่อเป็นวัสดุดูดซับแรงกระแทกที่ผลิตจากยางพาราค่ะเดิมทีเนี่ยเราเราผลิตสารเคมีตัวหนึ่งอะค่ะซึ่งเราเรียกว่าเป็นของไหลไดลาแทนเขาเป็นสารเคมีที่สามารถดูดซับพลังงานได้เราก็เลยอยากจะลองประยุกต์ใช้กับยางพาราค่ะวัตถุประสงค์หลักๆเลยที่เลือกยางพาราค่ะก็ เพราะว่าอยากจะสนับสนุนการใช้ยางในบ้านเรา เพื่อต้องการหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถเพิ่มมูลค่า ให้กับยางพาราค่ะ งานวิจัยตัวนี้นะคะสามารถที่จะขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ หลายรูปแบบเลยที่จะใช้ดูดซับพลังงานหรือว่าต้องการ protect product หรือว่าสิ่งมีค่าหรือแม้แต่ตัวเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวได้ทั้งหมดจริงๆก็สามารถใช้ได้ได้ใช้ได้หลากหลายกลุ่มนะคะอย่างนักกีฬาหรือว่ากลุ่มเป้าหมายทางการทหารอุปกรณ์ด้าน safety หรือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็ เป็นพื้นที่รองรับเวลาที่หกล้มนะคะหรือพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพจุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ไม่ ไม่มีสารอันตรายค่ะแล้วก็ ต้นทุนค่อนข้างต่ำวัสดุดูดซับแรงกระแทกของเราเนี่ยค่ะสามารถดูดซับพลังงานได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในทุกระดับของพลังงานที่ที่มีการกระแทกสามารถดูดซับพลังงานได้เทียบเท่ากับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากยางสังเคราะห์เราได้ลองทดสอบเปรียบเทียบก็พบว่าของเรามีสารไดลาแทน ที่มี property เหมือนของเขาแต่ว่า ตัวยางที่เราใช้เราใช้ยางธรรมชาติ แล้วก็คุณสมบัติการ absorb energy ก็เทียบเท่าถ้าถ้าทางผู้ประกอบการมีความสนใจในงานวิจัยอะค่ะก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ